บัดนี้ ในตอนนี้ก่อนเสียได้เตือนตานประสานเสียงเทศประกาศ เทศให้ญาติพี่น้องเห็นหูว่าเรื่องราว อิมนาละถ้าหากเทศบ่เป็นก้าวอภัยกวนอโหสิบทคำก่อนอาจบ่ทันจำนี้สิเก่งการหันกามีเวลาดอกเพียงหน่อยบรรยายบ่เต็มทีบัดว่าผิดพลาดพังอภัยคอยได้ว่าก่อนละสำนักเทศวัดย่อเนื้อบ่แม่นองค์ดอกเก่งกาอันลือซาเด้อปากกดบ่แม่นองค์ลือยศกะดังคำคนเว้าเอาแต่เพียงพระธรรมเจ้าพระโคดมเผยแผ่ฝากโยมพ่อโยมแม่คณะญาติพี่น้องมาฟังแล้วให้หินตอง ละมาบัดนี้ศาสนาครึ่งคนกะย้อนยุคไปตามการรักษาศีลกินทานจังสิไปเนาพักบ่อนห่มผู้ดอกสามต้นไผผู้สนใจสร้างภาวนาเพียรพำผืนทองคำได้ตรงไว้ไปเนาใต้ ว่าห่มโพ นะไผผู้ทำบาปให้กวดกายลงนรกยกแต่ข้อขึ้นมาหลิงเดชลำดูบนฟ้าเวทนาเอาให้บอกทำบุญเฮ็ดเตียบาปบอกเคยกราบดอกพระเจ้าบอกเคยเข้าหอดวัดว่า นะพลาบุญบ่น้ำหอยได้ลอยวนในหม้อใหญ่ไฟนรกอวดเอาได้เผาไหม้ตลอดกันเมื่อนี้เจ้าภาพท่านได้ตกแต่งปวนเปียงบ่ได้แยงไปเนาไฟนรกหลวงดอกคือเว้ามีแต่เอา ขั้นตนขึ้น สวรรค์ทองไปยองยองวิมานทองรับอยู่แล้วประดับแก้วเพชรมณี นะ พุทธการเพิ่นกล่าวสีไปสร้างก่อกองการวัวเทียทานไปหาผู้มิงมรณะเมียนได้บุญหลายทั้งสองข้างสองทางดอกสองฝ่ายทั้งผู้ตายและพี่น้องได้ทานเข้าเจกหา ละเมียดวงจันทร์พ่ออนันต์เอ้ อิ่มนะมีตัวอย่างอยู่แล้วนะพระเจ้าใหญ่พิมพิสารเนาในปางราชคือทอดถวายเป็นคนเขาอุทิศทานไปหาเจ้าปีโตผู้ทำบาปกินของทรงแต่ศาสตร์พ้นไปตกหม้อนรกไฟ อิ่มนะเปียดญาติเพื่อนนั้นก็ได้ไปทนทุกข์ทรมาน นะพิมพิสารกะทำบุญอุทิศทานในครานั้นพระจอมธรรมตรัสไว้91กันแต่เป็นเปียดเหตุปารภไว้จังสีแถลงตา ได้อ่านก่อน อิ่มนะละโยมหนูรักโยมนาลงเอ้ยอิ่มนะโอ้ยเดโน เปียดญาติเพิ่นเลยก้าวย้อนได้ไปเกิดบนเทพา มีเวมันปังป่าล้วนแต่เป็นของเทพสะอาดดีสีเกียงสอกะมีวัดย่อเหนือพระจันทร์สุริยะผู้นำสอนประพันธ์ก่อนได้แจกจ่ายสำนักเทศวัดย่อเหนือมาบรรยาย อิ่มนะสงวนเสียเด้อเพียนองขันฟัง แล้วโอ้ ให้จื้อเอาสั้นดอกนา ศรัทธา โยม โอ้ย